วิริยสมาธิปทานะสังขาระสัมมนาคตัง อิทธิปาทังภาเวติ อิติ เมวิริยังนะจะอติลีนังภวิสติ นะจะอติปัคคหิตังภวิสตินะจะอัจฉตัง สังขิตังภวิสตินะจะพหิทธาวิคิตังภวิสติ ปัจฉา ปุเร สัญญีจะวิหารติ ยถาปุเร ตถาปัจฉายถาปัจฉาตถาปุเรยถาโทตถาอุทังยถาอุทงตถาอุโทยถาริวารติงยถารัตตุงตถาทิวาอิติวิวเตนะเจตสาอปริโยนัตเทนะสัพพภาสังจิตตังภาเวติ ภิกษุย่อมเจริญอิทธิบาทอันประกอบด้วยวิริยสมาธิและประธานสังขาร ดังนี้ว่าวิริยะของเราจักไม่ย่อหย่อนเกินไป ไม่ต้องประคองเกินไป ไม่มีอะไรหุ้มห่อ อบรมจิตให้ สว่างอยู่